มายกสะดุ้งครับผมบ้านสวนครับผม ยายน้องเรามากขันเรื่องน้ำเรื่องท่านี่ โอ้โหไปความป่าไว้มันก็ <laughs> ไปความป่าเอา โอ้ ผู้ดาโอ้ <laughs> ว่าโตมีแต่ปลานิ่นนะเนี่ย
กินที่ฝ่ามือเลย
ตอนนั้นว่า อันอึดแนวกินแล้วเฮ็ดปลาเดียวเดียวบอกว่าเขาเฮ็ดปลาเดียวเดียวไม่กินเด้อคนน่ะว่า
มียังไม่ได้เห็น
ฮะ
โอ้โห
เฮ็ดรถน่าไปซื้อเอาน่าไปฝากเมื่อวานให้ยายเฮ็ดรถเด้อ
ท่านผู้ชมครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับผม น้ำมาป่าหลายครับผม ยายน้องเฮ็ดหยังน่ะ ฮะ
ดำนา เด้อดำนาใส่กันเด้อ
โอ้ กำลังดำหน้าครับผม
บ้านกากเขากำไว้ พอดีน้ำมาเลย ลกกามาดำ
หน้าลอยกว่าไหล
<laughs> แล้วคนน่ะปลายังมาตอดขาเสยอยู่ สงสัย
มันป่าลีปิ่ง
จะมาเอาขอนะ อ๋อ ลงน้ำลงทา
มามือนี้มาเจอปิ่งจักหน่อยเจอปิ่งน้อยปิ่งใหญ่ปิ่งเข็ม <laughs> แถมปิ่งข้าวปิ่ง
ไม่เนาะ โอ้ แต่เบิ่งผลผลิตได้น้องนะบัดนี้
น้ำจะท่วมแล้วบ่อเย็น ไม่ใช่มันออกมาจากบ่อนี่เหรอ
เอ๊ะ ปลามันกัดขาเลย
มันหิวแล้วมั้ง
ฮะ
สงสัยมันหิว
เออ มันหนักเยอะยกขาก็ไม่ขึ้น ใส่กันเลยค่ะ
ดำหน้า ลงแขกดำหน้าครับผม มาเด้อ เอาละครับผม โอ้ยดำหน้าได้หลายเติมแล้วครับผม ลุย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  มื่อนี่สีดำ
โอ้หนัก
จบเลยมื่อนี่ โอ้ โอ้ย โอ้ยตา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 ยมันเลิกไปหน่อยนะ โอ้ โอ้ตาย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  โอ้ โอ้ย
ตามแล้วค่ะ
ของไปตามเนื้อ มันคือห่างๆสิ น้ำเลิกเลย มาดำหน้าได้ครับเด้อ ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านกันเลย ไปบ่เคย
เลิกเลยค่ะ
โอ้ขึ้นเลย เอ๊ะมื้อนี้น้ำไหลบ่มื้อนี้
โอ้ เตะตะขอบ
มาครับผมมาดำหน้าน้องกันครับผม
เดี๋ยวนี้ต้อง
โอ้ย คักคักคักมื้อนี้ครับผม โอ้ตาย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  เอาละครับ เดี๋ยว ที่ขึ้นไปกินข้าวกินน้ำกันครับผมเพราะว่า
น้ำท่วมพักกันแย่ง
บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำครับผม เก็บบักทั่วทั้งหมดนะครับผมตำ แล้วก็ สงสัยที่ได้ ขันบ่ทอดกับปิ้งละปลาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังกินครับผมตำบักทั่วมื้อนี้มีตำบักทั่วมี ไข่มดแดงบ่แม่
จ้ะ
ลาบไข่มดแดงเนาะ เอาคุณแม่ ไป ขึ้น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  อู้เปียกเปียกเปียก ครับได้เวลากินข้าวกินน้ำแล้วก็เก็บผักตัวครับโอ้โหนี่ผักกาด
เก็บผัก
อุ้ยนี่ผักกาดน้อยตัวนี้
วานไว้น้ำขอบ สระน้ำจ้ะบ่อป่าจ้ะ
ครับผม
กินทั้งไฮ่ทั้งหน้าทั้งสวนก็อยู่นี่แหละจ้ะ กันเฮาอยู่แบบพอเพียงถ้ามาหากินมันก็ง่ายอยู่ได้จ้ะยายน้องก็มักชีวิตแบบนี้แหละจ้ะ
เนาะ
ตำถั่ว
โอ้พริก ปีนี้ถือว่าผลผลิตหลายแม่นหลายเติบเลยคุณแม่เนาะ
จ้ะ บัก
ใช่ไหม กระเดาแขกกระเดาแขกแก้มพร้อม เป็นเพราะมันมีลาบไข่มดแดงนี่มือนี่
เออแม่ละเนาะ
โอ้ย ของสะเดาแขกมันออกมันๆเด้อ
จ้ะ
อาจจะมีเสียงรบกวนนี่นะครับผมเสียงตึกๆตากๆคนไถนาอยู่ครับผม
รถไถนาจ้ะ
ครับผม
เพิ่นมาปั่นคู่
ไปเก็บ มะเขือเทศมันมีบ่คุณแม่เบิ่งดูมะเขือเทศ มันพอสิได้บ่ล่ะเบิ่งดู มะเขือเครือตัวนี้ ยานอยู่ซึ่งคุณแม่
ฮะ
มันนิดเดียวก็พอ
บ่อนมื้อเช้าร้านก็เก็บไปถ่ายแล้ว จ้ะ
ไป เก็บบักถั่วแม่ไป มะเขือได้ยังมะเขือ
โอ้บักเขือกำลังพอดีงามเลย พอดีกินเลย
นี่ก็แม่ เหมือน
จ้ะ
ไป เอา แค่พอดีกินครับที่เหลือก็เอาไว้เฮ็ดนงเฮ็ดแนวไป
เก็บพอดีกินเก็บหลายมันกะ
เหลือเนาะ
นี่คือเก่าเพราะว่าเฮาอยู่กับสวนจ้ะ
เอาละครับผมเก็บบักทั่วในน้ำนะครับผม <laughs> อยู่ทั้งบุญละ โอ้ยนั่นล่ะ
โอ้
โอ้น้ำเลือคักเด้อ น้อง นั่น ปลูกริมฟัง มันกับหมากอยู่ทั้งกันพี่เด้อครับผมทางน้ำหมดเด้มันบ่ได้หมากอยู่ ทางบนคนเก็บเบิด
โอ้ยเป็นตะตำแซ่บเลย
พุ่นโอ้ยปลาตอดขาบ่เด้ หน่วยอวบ
เอ้ ยเนื้อตัว
โอ้ยหน่วยใหญ่แล้วก็บ่ต้องเอาละเอาไว้เฮ็ดพันธุ์มันได้มันน่ะ
เอาพอดีแซ่บเนาะ <laughs> หวาน
มาเมื่องวดก่อนนี่ วาง 2-3 อาทิตย์ฝนบ่ทันได้มาครับผม น้ำบ่ทันหลายปานนี้ครับผม
น้ำมันหลาย
เอาพ่อเอาแค่ตำแม่
ฮะ
เอาแค่ตำเอาแค่ตำ
สามีพอมันกำลังเงินนี่ไหมมันสิหวานดี
นั่นนี่ นั่นสองหน่วยเอาเบิดแล้วนั่นน่ะ นั่นล่ะนั่นล่ะ
ไป
นู่นน่ะสองหน่วยนั่นไหมเอาไว้เฮ็ดหยัง
ไม่แก่หรอ
เพียกำลังขึ้นตัวเนี่ย มันนี่แล้ว
ไป
ไป
พอละ <laughs> ไปตำบักทั่วกินเฮา
ครับผม
ล้างแล้วกะสิก้อยแต่บัดนี้
หิวเขาครับผม ก้อยไข่มดแดงครับผม
จ้า
แซ่บเนาะ
จ้า
ไข่มดแดงนี่ซื้อมาครับผมบ่แม่นหาเองหรอกครับผมต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้านกันเลยเดี๋ยวที่มาถามหาอีก
แต่ไข่งามงามไข่เต็มจ้ะ
<laughs> ครับผม ไข่เต็มครับผม เอาละครับผม
บัดนี้ก็ได้เวลาก้อยแล้วจ้า ก่อนอื่นต้องใส่ผงนัวสักก่อน
อันนี้แนวแสบแนวแสบ
จ้าใส่เกลือนิดนึง เฮ็ดกับข้าวขาดเกลือบ่ได้ คนจ้า
เอาออกที่ไปจะได้คุณแม่
บ่ อยากเผ็ดบ่
ต้องเจ็ดนี้ต้องจัดจานตัว
จัดไป
ย่ำมือเมื่อยหิวข้าวแห้ง
ข้าวคั่ว
ที่ขาดไปได้น้ำปลาแดกครับผม
ปลาแดกนัวๆสักกัน
อีสานบ้านเฮาต้องน้ำปลาแดกครับผมขาดน้ำปลาแดกบ่แซ่บครับผม
แต่ คนสักกัน โอ้ยหอมข้าวคั่ว <coughs> โอ้ เป็นแต่แซ่บเดี๋ยว
ชิมยัง
สิซิมมันนี่แหละ
เป็นยังไงคุณแม่
พอดีแล้วจ้ะ
พอดีเลยบ่
จ้ะ
โอเค เอาละ
ต้นหอมผักชี
สามเกลือครับผม
จ้ะ
ลงไปเลยเรียบร้อยก้อยไข่มดแดงครับผม
คันมีหอมแดงก็ใส่ได้เลยจ้ะเพราะว่ามันสิหอมจ้ะ
นะ เพิ่มความนัวไปอีก
มื้อนี้เห็ดอยู่หน้าอยู่ไฮ่อยู่หน้าก็เอาตามมิด
มีหยังก็เอาตามสภาพแวดล้อมครับท่านผู้ชมครับผม
สภาพจ้ะ ได้แล้วจ้ะ
ครับผม เอาแล้วครับผมตำบักทั่วบานครับผมแซ่บ
ใส่ทึ่งพริกเขียว
ว้ายตำอยู่หน้าเนาะ สไตล์นี้แล้ว
เฮ็ดตอนหน่อยแล้วเถอะ มันจะบ่ได้ยำ
อ๋อ มันหวานในบัก
<laughs> จ้ะ
ถั่วหน้า นี่ไม่ต้องแหลกก็ใช่ไหม เอาข้าวบุบๆนี่ครับผมปรุงเลย
เอาละ จ้ะ เอาต้นเปรกนั่นบ่
มันมีบ่ละตอนปลาแดก มีตอนปลาแดกเอาตอนปลาแดกเลย
นี่ โอ้ย
เป็นตอนๆเป็นตอนๆ
โอ้ คือสินัวปลาแดกคักแท้เนาะบัดนี้เนาะนี่บักเขือเหลือง อันนี้บักเขืออีหยังก็บักเขือน้อยๆแหม
นี่ เขาเอิ้นมะเขือเครือตัว
บ่
ทางอีสานเขาเอิ้นมะเขือเครือเอิ้นมะเขือเทศเลยครับผม
บ่
ครับนวลน้อยๆครับผม นี่ไงมะเขือ ของแท้บ้านเฮา
อ่ะ
อาชามีมะกอกพร้อม
มื้อนี้บ่ได้ใส่บักนาวใส่บักกอกคือเก่าจ้า บักกอกเฮา ใส่ฟิตไว้จ้ะ
โอเคครับ
ว่าชูรสที่ใส่เนาะบัดนี้เนาะ อ่ะผงนัว อ่ะ โอ้
ใส่หลายแซ่บหลาย
เป็นตาแซ่บแท้เนาะนี่ น้ำปลาก็บ่ใส่เอาแต่นัวปลาแดกอย่างเดียว
แม่น
ซีมันกัน
ได้
โอ้นัวปลาแดกคัก
บ่
จ้ะ อ่ะพอแล้วพอแล้ว
โอเคเลยบ่
จ้ะ
อ้าว ได้ทีแล้วคุณแม่หิวข้าวแล้วบัดนี้ไปหากินข้าวกันบัดนี้ครับผม
จ้า <laughs> วันนี้ตำบักทั่ว แล้วก็เฮ็ดก้อยไข่มดแดงปลาดุก
โอ้โห
เฮาใส่รอบได้กะ ทอดเรียบร้อยแล้วจ้ะ
มันมาอยู่หน้าก็ต้องกินแบบอยู่หน้าครับผมสวัสดีครับผม
จ้ะกินอยู่ท่งไฮ่ท่งนา กินแล้วก็สิลงดำนาต่อค่ะ
มาอยู่หน้า ครับผม
มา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 กินน้ำกันจ้ะ
จักสีดำหรือบ่ดำละค่ำแล้วครับผม
<laughs> โอ้ได้อีกจักมัดกันยังดี
แม่นบ่ครับผม
เฮาสุสิฮอดมือหยุดเฮาบ่ได้มาง่ายเด้เขามันสิ
ว้า บรรยากาศได้ครับผม
ถอกบ่พร้อมกันเด้
เขาภาคกลาง
เขาภาคกลางถอกว่าพร้อมกัน
เอาละครับผม โอ้โห
มาจ้ะมา แซ่บๆน้ำกันจ้ะ
แซ่บครับผมแซ่บครับ
นี่ละกินอยู่ไห้อยู่นางสิละ
มันต้องแบบนี้ครับผม
เบิ่ง
มันถึงได้บรรยากาศบ้านเฮา
แนวแซ่บ ยอดนี่เด้ยอดดอกแค่จ้ะ
นี่ครับผมตำบักทั่วตำทั่วหวานหวานเนี่ยบักทั่ว
มา คุยกันว่าคุณพ่อ ข้าเขาสิมุนเด้อ
ว้าว แม่ง
ไข่มดแดงพิษย่ามันคือแสบแท้
โอ้กรอบสุดยอดเลย หวานครับ ปลาดุก ทอดแล้วครับผม
โอ้
ย่ำหิวเลยมันแสบครับผม กินยังกับแสบ
ถั่วหวานหวาน
โอ้ คุยกันยังครับผม มื้อนี้อาหารพื้นบ้านครับผมอาหารแบบบ้านๆเฮาครับอีสานของแท้
ที่แรกว่าจะปิ้งเอาปลาพอดียายเป็นเฮ็ดปลาแดดเดียวไว้ ให้ก็เลยทอดเลย หอม
ถั่วด้วย ก็แซ่บไปตำถั่วพริกสดอีกต่างหาก
นี่แล้วไข่มดแดงแล้ว
ก้อยข้าวมดแดงพี่น้องเอ้ย ก้อยของมดแดง ซื้อมาจากตลาดครับผม มดแดงเลย เขาก็บรรยากาศครับผม
ตำตัว คันแม่นอยู่บ้านพ่อเฒ่าฮักขนาดได้นี่เฮ็ดเวียกบ่หนีจากงานนะ
ดูครับผม ดูครับ <laughs> ดูนอน ดูนอนเว้น หาแต่ป้อนหาแต่ปั่นกันแค่หน้า แล้วก็ขึ้นนอน
ลูกเคยไหม กินขอค่าข้างหน้าโอ้ยพอถอนไปถอหักคัก <coughs> ก็มันก็แสบจ้ะ
ผมว่า ปลาแดกครับผม ทีปลาแดก โอ้โห ปลาแดกตอนเนี่ย
เดี๋ยวมันจะกั้นใจดำให้มันแล้ว มารอบหน้า ถ้าเบิ่งเขาแตกก่อ
น้ำไหล น้ำไหลขึ้นเรื่อยๆ
แต่ว่า ท่านฝนบ่ตกซ้ำอีกก็ใครอยู่ พี่น้อง
โอ้ปลาแดกแซ่บแม่
ว่า
ปลาแดกตอนแซ่บ สีก็
ทอดปลาแซ่บๆ ก็มีผู้ใดเคยกินยืนกินเขาเคยยืนน้องบ้า <laughs> ยืนกินเขาอยู่งานหน้าวันนี้ไหม
เฮ็ดแล้วก็กินอยู่ข้างนี่แหละครับผม เดี๋ยวก็ลุยต่อ บรรยากาศมันได้ ผักกระไรเลยผัก
มัน ผักกุย
โอ้แต่มันคนหวานครับผม แซ่บ
โอ้ กินหยังก็แซ่บ <coughs> คันได้เฮ็ดเวียก
ปลาดุกนี่ทอด คักเกินครับผม ปลาดุกหน้าเนี่ย ถึงเป็นปลาดุกเลี้ยงกับปลาดุกหน้าเนี่ย เพราะว่าเลี้ยงอยู่หน้า มื้อนี้ เน้นที่บรรยากาศครับผม
โอ้ยเนี่ยกินกระแสบเด้อ
แม่น เน้นที่บรรยากาศ
อ๋อ แซ่บแซ่บ แซ่บมาแซ่บหลายสมัคร
ตีตอนประเดี๋ยว
<coughs> โอ้สมัครตำบักทั่ว <coughs>
ปลาทอดขา
ปลาตัวขาละปลามาไหล จำหน้าอยู่ยังมาไหลขาคนอยู่ <coughs> ง่ายมอง <coughs> มือนี้มือดำแล้วค่ะได้มือนี้ดำหน้า
มอมแมม เออปลากระแสบ
คันเห็นน้ำคันได้เล่นน้ำแล้วมีความสุขแต่แล้ว <coughs> เรื่องลุยตรงนี้มากคัก
นี่แหละครับผมวิธีของลูกอีสานในเมืองกรุงครับผม ถึงว่าอยู่ในเมืองกรุงเขาก็มีสภาพแวดล้อมที่ดีครับผมเพราะว่าอยู่ชาติกรุงเทพครับผม แถวแถวหนองแก้วเขตลาดกระบังครับผม ออกทางฉะเชิงเทราไปแล้วครับผม บรรยากาศยังเป็นบ้านเฮาอยู่ครับผม
นายฮ้อยดำนาเขากำเด้อไปนี่
ครับผมดำแปลงน้อยๆครับผม
เดี๋ยวสิหนึ่งเขากำฝาก
ครับผม ครับ
ให้มันถอกกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพ่อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมครับผม ติดตามกันต่อไปตามแบบวิถีของคนอีสานในเมืองใหญ่ครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้นะครับเนาะครับสวัสดีครั
สวัสดีจ้า
บบ๊ายบายครับผมอยู่ดีไม่แห้งกันทุกคนนะครับเด้อ
ปลาไข่มดแดงกระแซบ ตำหมกทั่วกระแซบ